สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึง
สบายดี
สุขุยคนครับ
โดย
พี่น้องครับมื้อนี้ ผมมานั่งเว้าคลิป เกี่ยวกับ อ่า เรื่องเก่าอีกนั่นแหละมาบอกกับสายัณห์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องใดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง อ่าที่ มันมีคน แบบคล้ายๆว่าสงสัยหลาย เป็นอย่างจังว่าสายัณห์นี่ ห้ามเมียบ่ให้ไปบวช แล้วว่าทินตอนนั้นกับว่าท่านเอ ถามนะครับผมบ่ได้ท่านไปถามไอ้ยันนะครับบ่ท่านได้ถามเพิ่นว่าเจ้ายังคือสิห้ามบ่ให้มันไปบวชเพราะว่าการไปบวชเนี่ยมันก็บ่ว่าสิไปบวชโดนบวชแค่สามมื้อแค่เจ็ดมื้อหรือว่าเก้ามื้อสิบห้ามื้อ อืมให้มันไปบวชไปพักไปอยากปฏิบัติธรรมหยังของมันมันสิเฮ็ดให้จิตใจแบบอ่าสบายใจขึ้นได้บุญได้ทานแล้วเป็นหยังคือไปห้าม บ่ให้เมียไปบวช บัดที่นี่พอจะถาม สายันแล้วก็ฮู้แล้วครับว่าเป็นหยังคือบ่ คือคือคือไปห้ามห้ามเมียไว้ไปบวช
ก็สิห้ามนี่ ก็คือ เขาสิเบิ่ง ในโทรศัพท์
อืม
เบิ่งใน YouTube วัดนี้นี่เขาสิอยากไป แต่ว่าตัวผมเองนี่ผมเบิ่งแล้วมันบ่แม่น
บ่แม่น
จั่งใดก็ บ่ บ่แม่นน่ะบ่ดีน่ะ
เป็นวัด
บ่ได้ว่าวัดเพิ่นบ่ดีดอก
อืมเป็นวัดที่
แต่บ่เหมาะสมที่จะไปบวชที่นั่น
เป็นเป็นวัดที่อ่าเปิดให้ให้ข่อยเบิ่งมือขึ้นเห็นบ่
แม่น
เป็นวัดครับวัดที่อ่าสายัณห์เปิดให้ผมเบิ่งมือขึ้นนี่
จั่งใดก็ถูกหลอกถูกต้ม
มันเป็นวัดที่มีการอุปโลก เป็นวัดที่อุปโลกมี เทพนะครับมีเทพเทพนี่หมายถึงว่าเทพแบบเขาเรียกว่าเทพมูรตินะครับเป็นเทพมูรติที่เทพมูรติแท้ๆนี่ก็มีหนึ่งพระศิวะ
แล้วแต่ ความเชื่อเพิ่นดอกหว่า
เออนี่พระศิวะ สองพระนารายณ์สามพระพรหมครับพระศิวะนี่คือผู้ที่อ่าสร้างโลก เออผู้ผู้ที่เออบ่แม่นพระศิวะนี่คือผู้ทำลาย อ่าผู้ทำลายสิ่งชั่วร้ายแต่ว่าพระไอ อ่านารายณ์คือผู้รักษาผู้ป้องกันนะครับส่วนพระพรหมคือผู้สร้างอันนี้เทพมูรติเพิ่นเรียกเป็นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เขาถึงสิเห็นว่าคนน่ะเป็นเทพสูงสุดแล้วพระศิวะ ปัจจุบันนี้ก็อ่า จะมีการบูชาหมายถึงบูชาอวัยวะเพศของของผู้ชายครับถ้านับถือพระศิวะส่วนผู้หญิงนี่คือพระแม่อ่าพระแม่อุมาเทวีถ้าจำบ่ผิดนี่คือเมียของพระศิวะก็จะนับถืออวัยวะเพศของผู้หญิงอันนี้เป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ผสมผสานมาแต่ว่าบัดนี้เพิ่นไปเบิ่งว่ามันบ่คือ
นี่บ่ได้ว่า ศาสนานี่สิบ่ดีเด้
หมายถึงว่ามันเป็นความเชื่อบ่
มันเป็นความเชื่อผมก็นับถือกัน
เออนับถือ
นับถือคือกันแต่ว่า
นับถือกัน
ผู้ที่มาตั้งกฎอยู่ในวัดนะ
เออ
เนี่ยสิ่งที่บ่ให้ไป ผู้ที่มาตั้งกฎอยู่ในวัดว่าถ้าบวชไม่ถึงเก้าสิบวัน
อืม
ออกจากวัดไปสิตาย
นี่
รถสิชน
นี่กฎอืมกฎหนึ่งอืม
แล้วก็แต่ละมื้อนี่ เพิ่นสิบอกว่า วิญญาณคนตายอยู่ในหันลูกเด็กเล็กเด็กน้อย บักนั่นบักนี่มีซื้อมัด
อืม
จังไหนจังหูจักซื้อเขานะ ผู้นี้อยากได้ อยากกินมาม่า อ่าวิญญาณ นางนี่
อืม
อยากกินข้าวผัดวิญญาณนางนี่อยากกินนมวิญญาณอันนี้อยากกิน ต่างๆน่ะแต่ละมื้อ คนที่ไปบวชต้องไปซื้อ มาถวาย
อืม
มึงมีเงินพอแสนพอล้านบ่นะ
ต้อง ต้องซื้อถวายหันเว้าไปแล้วศาสนาใดก็ดีหมดนะครับอ่านับถือคือกันนะครับนับถือกันเพราะว่าพระศิวะ พระนารายณ์ อ่าแล้วก็พระพรหมก็นับถือนับถือกันผมก็นับถืออ่านับถือกันครับนับถือพระพุทธเจ้าก็นับถือ
นับถือเด้แต่ว่าผู้ตั้งกฎน่ะผมบ่นับถือ
ผู้ตั้ง ผู้ตั้งกฎผู้นับถือครับอีกอย่างหนึ่งที่ว่าอุปโลกขึ้นมาแล้วทำตัวเหมือนกับทรงลง
เออ
เป็นลักษณะว่ากูนี่คือ
มีทรงมีองค์
เออกูนี่คือพระศิวะกูนี่คือพระนารายณ์กูนี่คือพระพรหมสั่นนั่นว่าประมาณนั้น
อันนั้นอันนั้นผมบ่เชื่อ
เออบ่เชื่อ เพราะว่า
ก็เลยห้ามกัน
ห้ามกัน
ห้ามเราบ่ฟังเพิ่นตั้งใจแล้วเพิ่นก็เลยลักไป
ลักไปนี่คือลักไป
พอไปเห็นแล้ว จังหูว่ามันคือผัวเว้า
เออ
จังอวยขึ้นมา
จังไว้ขึ้นจังได้มาหาแม่เล็ก อ่าจังได้มาหาแม่เล็กหาหลวงปู่ที่เพิ่นอ่าบวชให้
อ่า
อ่าสรุปแล้ว
คือวัดนี่ผมก็นับถือผมเคยไปร้องเพลงซอย
เออ
ไปซอยงานเพิ่นนี่หลายเที่ยแล้ว
อืม
เพิ่นก็เลยอวยขึ้นมาอยู่วัดนี่
นี่ก็คือความ
แล้วก็ มันเป็นไปได้อยู่บ่อาจารย์คันบวชบ่ครบ มันบ่มีนะผมว่า
การบวชนี่
สิสามมื้อ
สามมื้อก็ได้
สิจักมื้อก็สร้างน่ะ
สามมื้อก็ได้ เจ็ดมื้อก็ได้เก้ามื้อก็ได้สิบห้ามื้อได้ อ่า คันบวชสามมันก็มีแต่บวชไอ้เขาพรรษาตอนนั้นแล้วถ้าบ่คันถ้าบ่ครบเข้าเก้าสิบมื้อก็
แม่น
บ่ให้สึกไหมอันนี้มันทันได้ใกล้เขาพรรษาไหม อ่า
แล้วก็บ่ได้ไปบังคับว่าต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่มา
อืม อืมอืม
คือหลักจริงๆน่ะมันเป็นจังซั่น
มันบ่มีดอกพระมันบ่มีดอกวัดแบบนั้นเออ
อันนี้ ผมก็เลยบ่เชื่อก็เลยได้ห้ามเพิ่น
มันบ่มีแบบนั้นได้ห้ามเพิ่นคือสรุปแล้ววัดนี้เจ้าเห็นมาก่อนตั้งแต่ฝน
เห็นมาก่อนแล้ว
ตั้งแต่ฝนมันสิขอไปแล้วเจ้าบ่ให้ไปแล้วคนที่บ่เข้าใจสายัณห์
แม่น เคยห้ามแล้ว
คนที่บ่เข้าใจสายัณห์ก็เลยสิมองว่า โอ้สิไปห้ามเขาอย่างเขาจะไปบวชซื่อๆเขาบ่ได้ไปเอาผัวใหม่เขาสิไปบวชไป พักสงบจิตสงบใจอ่า ไอ้มันก็ซ้ำไปวัดน่ะซ้ำไปจังหันซ้ำไปเพ้นน่ะก็คล้ายๆกันแต่บัดนี้ความจริงคือแบบนี้หมายถึงวัดนี่คือข่อยต่อต้านแน่นอน
อืม แม่น อืม
ข่อยบ่ให้ไปย่านถือหลอก
ไปวัดอื่นวัดได้ก็ไปโลด
เออไปวัดใดก็ไป
อยากบวชโดนไปแน่ก็แล้วแต่อยากบวชมื้อเดียวก็แล้วแต่เจ้า
เออ เออ ไปหาหลวงปู่เพชรนี่ก็ได้ไปหาหลวงปู่บาทเดียวนี่ก็ได้ไปบวชน้ำผู้ใดก็ได้เห็นบ่
แม่น
อ่าได้อันนี้นะอีกอย่างหนึ่งกะ ไปกะกะแค่ว่าไปอ่าเขาบ่ได้ไปโกนหัวบวชชีอันนี้เขาบวชชีพราหมณ์กะ
ทำ
กะกะกะซ้ำกะซ้ำไปจำศีลละไปบอกไปแล้วก็เลยซ้ำขอวัดไปจำศีลนั่นล่ะอันนี้ก็เลยถามกันแล้วมันเลยเป็นสาเหตุนี่ที่พี่น้องบ่เข้าใจนะครับไอ้ที่ว่าจบไปเรื่องของน้ำฝนนี่ที่ว่าเป็นอย่างสาเหตุจังหามมันเป็นแบบนี้แต่ว่าเพิ่นเปิดชีไปผมอยู่เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่อยากไปบอกว่าวัดไหนนะครับเอาเป็นว่าผมบ่เชื่อว่าองค์ลงที่เป็นพระศิวะองค์ลงที่ว่าเป็นพระนารายณ์ องค์ลงที่ว่าเป็นพระพรหมนะครับแต่ว่านับถือครับนับถือนับถือบ่ซั่นก็ลางเที่ยก็บ่ได้พกอ่าไอ้ปลัดชิกหรือว่าอ่ามันก็คือศิวลึงนั่นล่ะอ่าปลัดชิกก็มาจากมาจากนี่แหละตัวแทนของพระศิวะนี่ล่ะ แล้วบัดที่นี่ผมก็อยากบอกประเด็นหนึ่งอีกครับพี่น้องครับเพราะว่าผมไปอ่านพ้ออยู่คอมเมนต์ของอ่า ของสายัณห์นะครับเกี่ยวกับประมาณว่า ทิดยักษ์หรือว่าคู่ยักษ์เนี่ยครับ อย่าเอาเพิ่นมาล่อเลียนเถาะ
อืม
อันนี้
เอาคน
เคยเคย
บ่สมประกอบมาหากิน
เออ เออเคยเจอแล้ว
เอาคน อ่ามีปมด้อยมาหากิน
อืม
อันนี้บ่แม่นนะครับ
อืม
ผมเอามา หาเงินให้เขา
อืม
ไม่ใช่หาเงินให้ผม
หาเงินให้เขา
เขาหาเงินนำผม
อืม
อ่าผมมาเลี้ยงเขาเหมือนลูก เฮงๆได้อะไรที่ยักษ์ก็ได้อันนั้น ได้ซ้ำกันได้คู่กัน
คือคือคนที่ว่านี่ก็ยังบ่รู้จริงว่า ทิดยักษ์หรือว่ายักษ์ใจเนี่ย
ผมเลี้ยงมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ เป็นคนที่ว่าเขาเอิ้นว่าไงคือคนบ่เต็มคือคนบ่ครบสามสิบสองมันบ่แม่นผมเคยบอกพี่น้องฟังหลายเที่ยแล้วครับว่า ยักษ์ชัยหรือว่าคู่ยักษ์เนี่ย เพิ่นครบทุกอย่างเพียงแต่ตัวน้อยซื่อๆ
คนหลอด
ครบ คนหลอดซื่อๆครับตัวน้อยนะครับ
มันบ่แม่นคนแค่
มันเป็นคนแค่มันคนที่แบบ ปัญญาอ่อนมันคนที่แบบอ่า บ่ครบนะ คือครบหมด บ่ครบหมดสิกล้าปล่อยให้ขาย
บ่แม่น
ของหมดเนาะ
เอาเหล้ามาหากินนะครับ
เออบ่แม่น
ผมเอาเหล้ามาหากินน้ำผม
อืม
ผมเลี้ยงเอาผมมีเงินเดือนให้
คนอื่นไปอยู่เขาก็ก็จะว่าอยากนั่นเนาะ
เอาเขามาทายเพื่อว่าให้คนหูจักเขาแน่ไปหันมานี่ก็ได้คนได้ทักได้ทาย
อืม อืมอืม อืมอืม
เขาก็จะได้มีรายได้ถ้าเกิดโด่งดังขึ้นมาเขาก็สิได้มีงาน
อืม
ไม่ได้คิดเอาประโยชน์จากไผครับผู้ใดมาอยู่น้ำผมไม่เคยคิดเอาประโยชน์
อืม
ที่บอกให้เลยมีแต่ซอยคน
ผม
ซอยเท่าที่ที่ซอยได้
นั่นแหละพี่น้องให้เข้าใจเด้อครับเด้อนั่นแหละคือมันบ่แม่นสั่นเออถ้าเฮาคนแขนลากขาเป๋หรือหยังสั่นสิมันก็อีกเรื่องนึง
อืม
คนเฮาครับถ้าเกิดว่ามันบ่ครบเนี่ยเฮาถ่าย YouTube ลงไปบ่ได้ดอกแม้แต่บางทีเฮาไปพ้ออุบัติเหตุเฮาถ่ายเฮาก็ผิด
บ่ได้
อ่าเออบ่ได้
ติดแดง
สีแดงทันทีครับมันเป็นสั่นเออมันเป็นสั่นแล้วไปยังคือมานั่งเว้าอยู่ช่องผมนี่ก็เพราะว่าถ้าเกิดไปเว้าเว้านั่งเว้าอยู่ช่องสายัณห์ก็เดี๋ยวก็สิหาคนที่บ่เข้าใจคนที่
อุบัติเหตุที่เคยถ่ายแล้ว
อ่านั่นก็สิเว้าไปว่ามาแก้ต่างบ่จะสั่นสิคือผมการันตีเลยว่านี่คือความจริงที่เว้าพี่น้องฟังนะครับความจริงอ่า
เศร้านี่ก็มีอีกเด้อาจารย์
แบบไหนอีก
พวกผีเอ้ยว่าซั่น
เออ
มันสู้เล่นละครตัวคนคักเนาะว่าซั่นเห็นผมถ่าย
อืม
ถ่ายน้ำฝนกินกาแฟมื้อเช้านี่
เออ โอ้กินกาแฟอืม
เออกูบอกแล้วว่ามันเป็นคอนเทนต์ว่าซั่น
อืม
เอาแล้วแต่สาธุ
อืมเอา
แล้วแต่สิคิดเอาเถอะ
กะ คิดเอาคือคือคนพวกนี้นี่คือ หันเว้าไปแล้วคือสิหาจ้องจ้องผิดเอาตลอดเวลาแม้แต่ก็เคยบอกมาว่าเออหน้าไม่เหมือนเก่าใจเขาไม่มาคนเฮาเนี่ยมันอิดมันอ่อนมันโอยลาสิให้มันมายิ้มอยู่ตลอดเวลาสิมันก็เป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้องครับนี่ลางเทียบางที่พวกผมเว้ากับพี่น้องอยู่ขณะนี้ก็ลางเทียก็ยามออกไปจากนี่อาจสิมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวหรืออารมณ์ที่บ่ดีหรือหยังที่บ่นั่นนี่ก็เฮาก็บ่อยากให้พี่น้องเห็นเอามาพี่น้องเข้าใจตรงนี้ครับที่อ่าสายัณห์บ่อยากให้น้ำฝนไปบวชแล้วน้ำฝนอาจสิเข้าใจว่าเป็นหยังคือห้ามกูก็เพราะเรื่องนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าวัดนั่นอุปโลก แล้วก็มีกฎมีระเบียบขึ้นมา คันว่าเป็นภาษาแบบศาสนามันก็บ่แม่นครับบ่แม่นแต่บ่อยากบอกครับวัดไหนพี่น้องเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบอกมื้อนี้คือความจริงทั้งนั้นพี่น้องครับมื้อนี้ผมแขนอ่าพระของอ่า หลวงปู่ทิมนะครับขุนแผนไพประมาณปีสิบห้านะครับ อ่าทุกคำบอกที่บอกกันมื้อนี้คือความจริงบอกพี่น้องฟังนะครับแต่ถ้านั่นก็ บ่กล้ามาแขนพระบอกพี่น้องฟังดอกว่ากันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ